ค่ะก็ยูรี เกนสาคูนะคะ ก็ทำงานศิลปะก็เป็นเหมือนเป็นศิลปิน multidisciplinary นะคะ ก็ทำงานศิลปะหลากหลาย แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่งานส่วนใหญ่จะเป็น painting อะค่ะ แล้วก็งานที่เอามาร่วมกับ Lhong ครั้งนี้ก็คือตอนที่ทราบว่าจะมีงานเกิดขึ้นที่ Lhong ยูริก็เข้ามาดูพื้นที่แล้วก็ กลับไปแบบไปอ่านเรื่องราวของ Lhong แล้วก็รู้สึกว่ามีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยจีนในอดีตอะไรเงี้ยค่ะยูริก็เลย เลือกที่จะพูดถึง เรื่องการค้า ในสมัยโบราณที่มีเรือสำเภาเนี่ยเข้ามาค้าขายในประเทศเรา แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็เป็นท่าเรือสำคัญอันนึง แต่ว่าเป็นท่าเรือกลไฟนะคะแต่ว่ายูริก็เลยว่าเป็นเรือสำคัญเรือสำเภาที่เป็นเรือสำเภาที่ค้าขาย
ครับ
แล้วก็จะมีแบบมีข้าวสารมีผ้าไหมแพรผ้าต่างๆ แล้วก็ มีในภาพก็จะมี เหมือนคล้ายๆกับเทพผู้หญิงอะค่ะที่เขาเป็นผู้ดูแล คล้ายๆกับ protect ชาวเรือหรือว่าผู้เดินทางค่ะ ก็ที่นี่เองก็มี เหมือนกับเทพเจ้าทับทิมเนี่ยค่ะเขาประดิษฐานอยู่ที่นี่ด้วยซึ่งเอามาจาก ทางที่จีนเลยนี่ก็เลยเหมือนกับเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเขียนงานเพื่อที่จะแสดงที่นี่โดยเฉพาะ
อืม ใช้เวลานานไหมในการทำชิ้นนี้
ก็ พักหนึ่งค่ะ <laughs> ก็นานเหมือนกันใช่
อือฮึ และการให้โทนสียังไงฮะ
ก็จริงๆก็มันก็มาจากเรือสำเภาหัวแดงที่คนไทยเรียกเรือการค้านะคะ แต่ว่าอันอื่นเราก็ใช้ตามจินตนาการของเราเลยอะไรเงี้ย
อืม แล้วโดยส่วนตัวตัวเองแล้วเนี่ยเป็นงานสร้างงานแบบประเภทไหนฮะ
งานหลักๆนี่จะเป็น painting นะคะใช่
อืม นี้เป็นสื่อผสมไหม
ใช่ก็เป็น paint แล้วก็มี collage ก็จะเรียกว่าเป็น mix ก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังจริงๆก็เรียกเป็น
อืม
painting นี่แหละ
อืมน่าสนใจดีนะ ทำไมทำมาแค่ชิ้นเดียวล่ะ
อะไรนะคะ
ทำไมทำมาแค่ชิ้นเดียว
มีงานที่เป็นประติมากรรมอยู่ตรงโซน Bowen Hall ด้วยนะคะ ถ้าเดินไปจะอยู่ในส่วนของTMC
อ๋อ
Foundry ค่ะก็มีประติมากรรมของยูรีอยู่ตรงนู้นด้วย
อ๋อ อือฮึ แล้วหลังจากนี้จะมีแสดงงานที่ไหนไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีแผนค่ะก็อันนี้ก็เพิ่งเสร็จไปก็เดี๋ยวยังไม่มีแผนอะไรมากมาย
อืมโอเค